เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นถนนทอดยาวไปข้างหน้า และนี่คือการกลับมาอีกครั้งกับ MotorMind สถานที่ที่รถทุกคันรถ SUV ทุกคัน และรถกระบะทุกคัน จะได้ถูกพูดถึงอย่างที่ควรจะเป็นที่นี่เราไม่ได้มองว่ารถเป็นเพียงแค่เครื่องจักรแต่เรามองว่ามันคือประสบการณ์คือไลฟ์สไตล์และคือความหลงใหลวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่กำลังเป็นกระแสแรงในโลกยานยนต์ นั่นคือ Isuzu D-Max 2026 ถ้าคุณติดตามวงการรถกระบะมาตลอดคุณคงรู้อยู่แล้วว่า Isuzu D-Max คือหนึ่งในชื่อที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ที่สุด ในธุรกิจนี้มันได้รับชื่อเสียงว่าเป็นรถกระบะที่ไม่เพียงแค่ทนทานแต่ยังพร้อมลุยในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นนาข้าวที่เฉอะแฉะถนนภูเขาสูงชัน หรือเส้นทางไกลบนทางหลวง D-Max ได้พิสูจน์ตัวเองมาหลายครั้ง แล้วแต่ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการสานต่อชื่อเสียงนั้น เท่านั้นมันคือการยกระดับสู่อนาคตของรถกระบะการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งกับความหรูหราแบบทันสมัย และการมอบประสบการณ์ที่ไร้การประนีประนอมทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Isuzu D-Max 2026 ตั้งแต่การออกแบบวิศวกรรมสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยความสะดวกสบายไปจนถึงบทบาทของมันในตลาดรถกระบะโลกคุณจะได้รู้ว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดของปี มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเพราะเมื่อคุณเห็น Isuzu D-Max 2026 ครั้งแรกคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่ามีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนการออกแบบภายนอกถูกยกระดับใหม่ทั้งหมด Isuzu ไม่ได้ทิ้ง DNA ของ D-Max ไปแต่ได้ขัดเกลาเติมรายละเอียด และทำให้ดูทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ดุดันสร้างความโดดเด่นบนท้องถนนด้านข้างมีไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ลากยาวเข้าหาซุ้มล้อให้ความรู้สึกเหมือนรถกำลังเคลื่อนที่แม้จอดนิ่งอยู่ก็ตามไฟ Daytime Running และทรงเหลี่ยมคมให้ความรู้สึกอนาคตชัดเจนและดูโดดเด่น ในกระจกหลังของรถคันอื่น ด้านข้างเส้นสายตัวรถดูชัดเจนและแข็งแรงซุ้มล้อทรงบึกบึนบ่งบอกถึงความพร้อมลุยขณะที่ล้ออัลลอยมีขนาดใหญ่สุดถึง 20 นิ้ว พร้อมลายที่ทั้งดูแข็งแรงและหรูหราด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ ทันสมัย และฝาท้ายได้รับการออกแบบใหม่ ให้ใช้งานง่ายขึ้นและทนทานมากกว่าเดิมนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะที่ซื้อมาใช้ทำงานแต่มันคือรถที่คุณจะภูมิใจเวลาจอดไว้หน้าบ้าน ดีไซน์ยังเกี่ยวกับอากาศพลศาสตร์ด้วย D-Max 2026 ถูกออกแบบใหม่ ให้ลู่ลมมากขึ้นลดแรงต้านอากาศ และช่วยประหยัดน้ำมันแผ่นใต้ท้องรถ และแผงตัวถังถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงปะทะทำให้รถขับนิ่ง และประหยัดขึ้นในระยะทางไกล เปิดประตูเข้าไปด้านในคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดห้องโดยสารภายในถูกยกระดับ ให้ผสมผสานทั้งความแข็งแรงความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีในแบบที่หรูหราแต่ยังคงใช้งานได้จริง ไม่เหมือนในอดีตที่รถกระบะภายในเรียบง่ายเน้นประโยชน์ใช้สอยเท่านั้น D-Max 2026 ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ SUV สมัยใหม่ วัสดุสัมผัส นุ่มพวงมาลัยและเบาะหุ้มหนังตัวเบาะถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดี ตรงกลางมีหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่สูงสุดถึง 12 นิ้ว ในรุ่นท็อปรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้ตามใจภาพคมชัดระบบตอบสนองรวดเร็ว และใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนถ้าคุณชอบเสียงเพลง ยังมีระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ทำให้การเดินทางสนุกกว่าที่เคย เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับการนั่งระยะไกลได้ดีกว่าเดิมผู้โดยสาร เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นถนนทอดยาวไปข้างหน้า และนี่คือการกลับมาอีกครั้งกับ MotorMind สถานที่ที่รถทุกคันรถ SUV ทุกคัน และรถกระบะทุกคัน จะได้ถูกพูดถึงอย่างที่ควรจะเป็นที่นี่เราไม่ได้มองว่ารถเป็นเพียงแค่เครื่องจักรแต่เรามองว่ามันคือประสบการณ์คือไลฟ์สไตล์และคือความหลงใหลวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่กำลังเป็นกระแสแรงในโลกยานยนต์ นั่นคือ Isuzu D-Max 2026 ถ้าคุณติดตามวงการรถกระบะมาตลอดคุณคงรู้อยู่แล้วว่า Isuzu D-Max คือหนึ่งในชื่อที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ที่สุด ในธุรกิจนี้มันได้รับชื่อเสียงว่าเป็น